ไม่เข้าใจเลยว่ารุ่น VTAA กับ vtra เนี่ยมันต่างกันตรงไหน มันคล้ายกันซะจนไม่รู้เลยว่าจะเลือกรุ่นไหนดี คลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยที่มีคนถามผมเยอะเหลือเกิน ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันแหละ ว่าไอ้เจ้า Haier รุ่น vtra กับรุ่น VTAA เนี่ยมันเป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกันจริงๆ ราคาก็ใกล้เคียงกันมากเนี่ยมันต่างกันตรงไหน หลังจากที่ผมนะครับได้รับคำถามนี้มาค่อนข้างเยอะผมจึงไปศึกษาและก็สอบถามทางศูนย์ Haier Care มาให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก่อนที่ไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมให้ดูหน้าจอรูปแรกกับรูปที่สองกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปของ แอร์ไฮเออร์ vtaa Series อ่า และอีกส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ vtra Series ความแตกต่างอย่างแรกเลยก็คือ ตัวบอดี้จะไม่เหมือนกันนะ ตัวบอดี้ของรุ่น vtaa ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเครื่องหมายไว้ ตรงนี้จะเป็นตัวเลขสัญลักษณ์แสดงอุณหภูมิบอกอุณหภูมิห้องนั่นเอง แล้วก็ตัวบอดี้จะมีคลิปสีฟ้าคาดอยู่เห็นไหมอ่าส่วนตัวทางฝั่ง vtra เนี่ยจะไม่มีตัวเลข แต่จะเป็นสัญลักษณ์แสดงการทำงานของเครื่องอ่าและก็ไม่มีคลิปฟ้าไม่มีค่าสีฟ้าและจะเป็นสีเทาตรงฝั่งขวานิดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นที่แตกต่างกันก็คือ ระบบเทคโนโลยียับยั้งแบคทีเรียด้วยระบบ Silver Ion เนี่ยรุ่น vtaa ไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น vtra เท่านั้น ส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันแทบทั้งหมดนะครับ ทั้งความประหยัดไฟแล้วก็ขนาด บี ที ยู ก็เท่ากัน ขนาดไซส์ก็เท่าๆกันหมดเลยอ่าแล้วก็มีการรับประกันที่เท่ากันด้วยโอเคนะครับ ก็น่าจะช่วยคลายข้อสงสัยให้ใครหลายๆ คนที่สงสัยว่าระหว่าง vtra กับ vtaa มันต่างกันตรงไหนนะ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ บางคนอาจจะชอบให้แบบมีตัวอุณหภูมิบอก บางคนไม่ชอบเพราะว่าตอนกลางคืนมันพุ่งเข้าตามันแสบตานะ บางคนชอบแบบมีนาโน มีการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย บางคนบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องการฉันมีเครื่องฟอกอยู่แล้ว ก็สุดแท้แล้วแต่คนจะชอบละกันเนาะ แต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ผมแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนๆที่ผมทำคลิปรีวิวเอาไว้นะ รายละเอียดจะมากกว่านี้เยอะมาก ยังไงขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ของทุกคนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน